อีตอนที่ขุนน้อยกำลังเสียใจนี่เองหมาจิ้งจอกทะเลทรายก็โผล่ออกมา สวัสดี หมาจิ้งจอกเอิ้นทักขุนน้อย สวัสดีจ้า ขุนน้อยพูดตอบอย่างสุภาพแล้วก็หันไปหาที่มาของเสียงแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย กูอยู่นี่มีเสียงดังมาจากใต้ต้นแอปเปิล เธอเป็นใครอะทำไมเธอดูสวยจังแล้ว ขุนน้อยชมหมาจิ้งจอกตัวน้อยที่ค่อนข้างจะมีสีสันเอ้า กูก็คือหมาจิ้งจอกไง มาเล่นกับฉันเถอะขุนน้อยชวนเพราะฉันกำลังง่อมใจมากๆเลยจ้ะ กูยังเล่นกับมึงไม่ได้หรอกเพราะเรายังไม่ได้ตกเสี้ยวลงเกอกัน หมาจิ้งจอกตอบ โอ้งั้นฉันก็ขอโทษด้วยขุนน้อยพูด แต่หลังจากหยุดคิดอะไรอยู่พักหนึ่งขุนน้อยก็ถามหมาจิ้งจอกว่าเอ๊ ตกเสี้ยวลงเกอนี่คืออะไรเล่า ดูไปเหมือนมึงจะไม่ใช่คนแถวนี้แล้วนี่มึงมาจากไหนอะแล้วกำลังหาอะไรหรือไง อ๋อฉันมาจากดาวดวงอื่นแล้วก็กำลังตามหาคนอยู่ขุนน้อยตอบ ตกเสี้ยวลงเกอแปลว่าอะไรนะ ตามหาพวกคน หมาจิ้งจอกทวนคำถามเขามีปืนนะพวกคนนี่ แล้วเขาหลาสัตว์ด้วย น่ากลัวจะตายมึงจะไปตามหาเขาทำไมเล่า แต่จะว่าไปคนก็มีดีอยู่อย่างนึงเหมือนกันคือพวกคนน่ะเลี้ยงไก่ เอ๊ะมึงกำลังตามหาไก่หรือไง ถ้ามึงกำลังตามหาไก่เดี๋ยวมึงไปก็กูได้เลย เปล่าไก่อะไรฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย ฉันกำลังตามหาคนเฉยๆว่าแต่ว่าตกเสี้ยวลงเกลือแปลว่าอะไรเหรอ อ๋อมันคือการสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างคนกับคน หรือคนกับสัตว์ก็ได้หมาจิ้งจอกบอกแต่มันเป็นสายสัมพันธ์ที่คอยแต่จะถูกอีกครั้งน่ะลืม สร้างสายสัมพันธ์นะ ใช่เองหมาจิ้งจอกบอกสำหรับมึงนะไอ้หนูน้อยมึงก็เป็นเพียงแค่เด็กผู้ชายตัวเล็กคนหนึ่งซึ่งเหมือนกับเด็กผู้ชายคนอื่นๆอีกหมื่นหรืออีกแสนคน กูไม่ต้องการมึงแล้วมึงก็คงไม่ต้องการกูเหมือนกันใช่ไหม กูเองก็เป็นแค่หมาจิ้งจอกธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งซึ่งก็เหมือนกับหมาจิ้งจอกตัวอื่นอีกแสนกว่าตัวนั่นแหละแต่ถ้าหากว่าเมื่อไรที่มึงมาตกเสี้ยวลงเกิดกับกู เมื่อนั้นเราจะรู้สึกผูกพันกันห่วงใยกันกระทั่งตายแทนกันได้ทันทีมึงจะกลายเป็นเด็กเพียงคนเดียวในโลกของกู แล้วกูก็จะกลายเป็นหมาจิ้งจอกตัวเดียวในโลกของมึงทันที ฉันเริ่มเข้าใจแล้วขุนน้อยกล่าวมีดอกไม้อยู่ดอกหนึ่งฉันคิดว่าเธอได้ตกเสี้ยวลงเกลือกับฉันเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ก็อาจเป็นได้นะ เพราะอยู่บนโลกอีใบนี้นี่เราต้องได้เจออะไรต่อมีอะไรนักหนาอยู่แล้ว แต่ที่ฉันเล่ามาน่ะมันไม่ใช่บนโลกอีใบนี่หรอกนะ ขุนน้อยตอบหมาจิ้งจอกทำท่าทางยังแปลกใจ บนดาวดวงอื่นเนอะ ใช่เอง บนดาวของมึงมีนักหลาเนื้อมั้ย ไม่มีหรอก น่าสนใจดีแต่เอ๊ะแล้วมันมีไก่มั้ย ไม่มีหรอกไก่อะ ฮะนึกว่ามี สรุปแล้วไม่มีอะไรที่ดีพร้อมเลยบนดาวของมึงเนี่ย หมาจิ้งจอกถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ขุนน้อยฟังว่า ชีวิตของกูน่ะมีแต่อะไรที่ซ้ำๆซากๆออกจะน่าเบื่อต้องคอยไหลจับไก่มากินไหลไปไหลมาพอคนเห็นคนมันก็หันมาตามหลากูอีกแหละไม่รู้มันจะตามหลากูอะไรกันนักกันหนาก็ไอ้แค่กูไหลจับไก่มากินซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของกูคือกูเนี่ยต้องกินไก่แล้วก็กินมาตั้งนานแล้ว ไก่เรื่องก็เหมือนกันหมดนอกจากไก่จะเหมือนกันแล้วคนก็ดันเหมือนกันอีกจริงๆแล้วกูก็ออกจะเบื่อชีวิตอยู่เหมือนกันนะแต่ถ้ามึงมาตกเซลลงเกอกับกูชีวิตกูอาจสดใสขึ้นมามั่งก็ได้ กูอาจจะได้รู้จักเสียงฝีเท้าที่ผิดไปจากเดิมเสียงอย่างอื่นเดินกูได้ยินกูป๊บกูต้องรีบพบลงรูแต่เสียงมึงเดินน่ะกูว่านักเข้านักเข้าจะเพราะก็เสียงดนตรี ต่อไปวันข้างหน้านะพอกูได้ยินเสียงมึงเดินน่ะกูอาจจะต้องรีบออกจากโพรงมาหามึงก็เป็นได้ โน่นมึงเห็นอีตรงโงนมั้ย อีตรงนั้นน่ะคือถุงนาซึ่งมีต้นข้าวสีเหลืองอร่ามเต็มถุงไปหมดแต่กูไม่กินหรอกข้าวขนมปังกูก็ไม่กินข้าวกับขนมปังไม่มีประโยชน์ ถุงนาต่ำนี่น่ะถึงจะมีต้นข้าวนักหนาแต่ก็ไม่ได้ทำให้กูคิดถึงอะไรในนั้นเลย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ แต่มึงมีผมสีทองเหมือนสีของต้นข้าวที่เหลืองอร่ามเพราะงั้นมึงก็กู้ลงมาเป็นเสี้ยวกันมั้ไม่แน่นะความสัมพันธ์ระหว่างเราอาจเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ก็ได้ ข้าวแก่เหลืองอร่ามทั้งถุงอ่ะอาจทำให้กูคิดถึงมึง รวมทั้งเสียงลมที่พัดผ่านต้นข้าวอาจทำให้กูสบายใจที่สุดก็ได้ อยู่ๆหมาจิ้งจอกก็เงียบไปพร้อมๆก็มองดูขุนน้อยอยู่ตั้งนานสองนานเอางี้เนาะเจ้าหนูน้อยมึงมาตกเสี้ยวลงเกอกับกูเหรอเนาะ ฉันเองก็อยากจะทำอย่างนั้นนะขุนน้อยตอบแต่ฉันไม่มีเวลามากพอที่จะทำอย่างนั้นน่ะสิเนี่ย ฉันยังมีเพื่อนอีกมากมายที่จะต้องไปตามหาแล้วก็ยังมีอะไรต้องมีอะไรอีกเยอะแยะที่จะต้องเรียนรู้ ไอ้หนูเอ้ยเราน่ะจะรู้จักอะไรต่อมีอะไรเป็นอย่างนี้ได้ก็เฉพาะสิ่งที่เรามีความผูกพันด้วยเท่านั้นแหละ หมาจิ้งจอกบอกคนน่ะเขาไม่มีเวลาจะไปรู้จักอะไรทั้งสิ้นเขาซื้อของสำเร็จรูปจากพ่อค้าแต่เป็นเพราะเสี้ยวน่ะไม่มีใครมาขายคนทั่วๆไปจึงยังไม่มีเสี้ยวถ้ามึงต้องการเสี้ยวจริงๆน่ะมึงไม่ต้องไปหาไหนหรอกมึงมาฝึกกูให้เฉิงแล้วมึงมาตกเสี้ยวลงเกอกับกูมึงก็ได้เสี้ยวได้เผื่อนแล้วไอ้หนู แล้วการฝึกให้เชื่องกับการตกเสี้ยวลงเกอน่ะเขาทำยังไงกันแล้วคุณน้อยถาม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมึงอ่ะแหละแต่ที่แน่ๆมึงต้องมีความอดทนเป็นอย่างแรก หมาจิ้งจอกตอบเริ่มแรกมึงจะต้องหนังให้หางจากกูหน่อยนึงอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอีที่นี้กูจะทำทีเป็นชายตามองมึง มึงไม่ต้องพูดอะไรเพราะภาษาคือที่มาของความเข้าใจผิดมานักต่อนักแล้ว จากนั้นแต่ละวันละวันมึงค่อยๆขยับเข้ามาใกล้กูทีละนิดละนิด บทเรียนแห่งการฝึกให้เชื่องเพื่อการตกเสี้ยวลงเกอวันแรกผ่านไป วันรุ่งขึ้นคุณน้อยก็กลับมาตรงจุดที่เจอหมาจิ้งจอกอีกครั้งหนึ่ง นี่มึงน่ะควรจะมาถึงต่ำนี่ในเวลาเดียวกันในทุกๆวันนะหมาจิ้งจอกบอกอย่างเช่นถ้ามึงเคยมาอีตอนบ่าย 4 โมงเย็นพอใกล้ๆสักบ่าย 3 โมงเย็นกูจะเริ่มรู้สึกมีความสุขหน่อยๆนะเพราะกูรู้ว่าใกล้จะถึงเวลาที่มึงจะมาแล้วยิ่งเวลาหลวงไปเท่าไหร่กูจะรู้สึกเป็นสุขมากขึ้นเท่านั้นพอ 4 โมงเย็นปุ๊บกูจะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กระวนกระวายใจทุกทีทุกทีเพราะกูจะเริ่มคุ้นและเริ่มรู้คุณค่าของความสุขมากขึ้นทุกทีทุกที แต่ถ้ามึงมาไม่เป็นเวลาอย่างนี้ทุกวันนะ กูก็จะไม่รู้ไง ว่าเวลาไหนควรเตรียมใจไปทำอะไร เวลามันก็จำเป็นเหมือนกันนะลูหมอ เวลาคืออะไรหรือ ก็คือเรื่องที่เราคอยแต่จะลืมเสียเหมือนกันไง หมาจิ้งจอกบอกไอ้เวลานี่มันจะทำให้วันวันนึงเนี่ยมันมีความหมายมีความเป็นพิเศษต่างจากวันอื่นไง ยกตัวอย่างว่า พวกนายพรานน่ะเขาจะร้องรำทำเพลงในทุกวันพฤหัสกับสาวๆในหมู่บ้าน ดังนั้นทุกๆวันพฤหัสก็จะเป็นวันที่พิเศษที่สุดสำหรับทั้งเขาและกูเพราะอีวันนี้นี่ กูสามารถเข้าไปเที่ยวเล่นได้จนถึงสวนองุ่นหลังงานเลี้ยงนั่นเลยแต่มึงลองคิดดูดิถ้าพวกนายพรานทั้งหลายไม่มีเวลาอะไรเลย เขาก็จะลองรำทำเพลงกันมวยตัวไปหมดคิดดูกูจะมีวันหยุดได้พักผ่อนกับเขาไหมเพราะกูต้องคอยลบพวกนายพรานโดยต้องคอยเดาเองว่าเวลาไหนเป็นเวลาไหน ด้วยเหตุผลทั้งหมดคุณน้อยก็ได้ฝึกหัดหมาจิ้งจอกจนกระทั่งเฉืองจนได้ทั้งคู่กลายเป็นเสี้ยวเป็นเกลอกันแต่เมื่อถึงวันที่จะต้องจากกันก็ปรากฏว่า เอาแล้วเรากูหวานแล้ววะกูจะร้องไห้สิไอ้แก้วหมาจิ้งจอกบอกเป็นความคิดของเธอเองนะที่อยากให้ฉันเป็นเสี่ยวด้วยอะเพราะอย่างนี้แหละที่ฉันไม่อยากจะเป็นเสี่ยวด้วยตอนแรกอะเพราะฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายใจตอนที่เราต้องจากกันนี่แหละ ใช่เป็นความคิดของกูเองหมาจิ้งจอกบอกแล้วเธอร้องไห้ทำไมเล่า คุณน้อยติง เอ้ามันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ ถ้าเป็นงี้เธอก็จะไม่ได้อะไรเลยแถมต้องมาเสียใจเพิ่มเข้าไปอีกใครว่ากูไม่ได้อะไรอะกูได้หมาจิ้งจอกบอกกูได้ความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับมึงแล้วก็ได้รู้ว่าผมของมึงน่ะเป็นสีเดียวกับสีของต้นข้าวที่เหลืองอลามไปทั้งถุงไง มาพูดต่อไปว่ามึงกลับไปดูดอกกุหลาบอีพวกนั้นอีกทีไอ้หนูน้อยเดี๋ยวมึงจะเข้าใจเองแหละว่าดอกกุหลาบของมึงน่ะมีอยู่ดอกเดียวในโลกจริงมั้ย แล้วก่อนไปมึงค่อยกลับมาร่ำมาลากูอีกที กูจะบอกความลับอะไรกับมึงอย่างนึงเป็นของขวัญ เมื่อหมาจิ้งจอกแนะนำอย่างนั้น ขุนน้อยจึงย้อนกลับไปดูดอกกุหลาบ 5,000 ดอกในสวนที่ผ่านมาตอนแรก และขุนน้อยก็พูดกับดอกกุหลาบ 5,000 ดอกว่า พวกเธอมีมากมายถึง 5,000 ดอกก็จริงอะแต่พวกเธอไม่มีสักดอกเดียว ที่จะเหมือนกับดอกกุหลาบของฉัน เพราะพวกเธอไม่มีความหมายอะไรสำหรับฉันเลย ฉันไม่ได้สร้างสายสัมพันธ์อะไรกับพวกเธอ และพวกเธอก็ไม่ได้สร้างสายสัมพันธ์อะไรกับใคร เธอก็เหมือนกับหมาจิ้งจอกที่ฉันมาเจออีตอนแรก ซึ่งมันก็เหมือนกับหมาจิ้งจอกตัวอื่นอีกแสนกว่าตัว แต่พอเราเป็นเสี่ยวกันไปแล้ว เขาก็เป็นหมาจิ้งจอกเพียงตัวเดียวในโลกสำหรับฉันขึ้นมาทันที ขุนน้อยพูดเสียจนกุหลาบทั้งสวนรู้สึกด้อยคุณค่าลงไปเลยทีเดียว พวกเธอน่ะสวยอยู่ แต่พวกเธอน่ะดูๆไปก็ว่างเปล่าไงไม่รู้ ขุนน้อยพูดต่อไป ไม่มีใครยอมตายเพื่อพวกเธอหรอก แต่สำหรับดอกกุหลาบของฉันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแม้ว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาตามธรรมดาเขาจะคิดว่าดอกกุหลาบของฉันก็เหมือนกันกับพวกเธอ แต่ในความคิดฉันนะ ฉันว่าดอกกุหลาบดอกเดียวของฉันนะมีความสำคัญกว่าพวกเธอทั้งหมด เพราะกุหลาบอีดอกเดียวน่ะ มันเป็นดอกกุหลาบที่ฉันคอยรดน้ำ เพราะฉันคอยกระตุ้นหุ้มห่อเธอ โดยการหาสุมมะงวมให้เธอไว้ แล้วก็ยังหาอะไรมาบังลมให้ด้วย ฉันฆ่าหนอนเพื่อเธอ ยกเว้นบางตัวที่ฉันปล่อยให้มันกลายเป็นแมงบี้นะ ฉันจึงทนฟังเธอบ่นได้โดยไม่โต้แย้งอะไร ทนฟังเธอโอ้อวด ฟังแม้กระทั่งอีตอนที่เธอเงียบ เพราะอะไรอะก็เพราะเธอเป็นดอกกุหลาบของฉันแท้ๆไง เมื่อขุนน้อยพูดกับดอกกุหลาบ 5,000 ดอกจนพอใจ รวมทั้งเข้าใจอะไรดีขึ้นแล้ว ขุนน้อยก็ย้อนกลับมาหาหมาจิ้งจอกอีกครั้งหนึ่ง ลาก่อนเนอะขุนน้อยกล่าวอำลา เออ ลาก่อนเหมือนกันเนอะหมาจิ้งจอกตอบแล้วก็พูดต่อไปว่า แล้วนี่ก็คือความลับที่แสนจะธรรมดาธรรมดาของข้าไรหนู คือมีแต่หัวใจเท่านั้นละเนอะที่จะทำให้เรามองเห็นกันในยามที่อยู่ใกล้กันนะ สิ่งที่มันลึกมันซึ้งจนถึงก้นบึ้งของหัวใจน่ะ เราไม่อาจมองเห็นมันได้ด้วยตาหรอกจะบอกให้ สิ่งที่มันลึกมันซึ้ง เราไม่อาจมองเห็นมันได้ด้วยตานะ ขุนน้อยพูดทวนเพื่อเป็นการเตือนความจำ เวลาที่มึงเสียไปก็การดูแลดอกกุหลาบนั่นแหละไอ้หนู ที่ทำให้ดอกกุหลาบอีดอกนั้นมันมีขา เวลาที่ฉันเสียไปก็การดูแลดอกกุหลาบดอกเดียวของฉัน ขุนน้อยท่องตามอีกเพื่อที่จะจำให้ได้ทุกคำพูด คนทั่วๆไปคอยแต่จะลืมความจริงอีข้อนี้หมาจิ้งจอกเอ๋ย แต่เจ้าจะต้องไม่ลืมมันนะไอ้หนู เจ้าจะต้องรับผิดชอบต่อทุกๆสิ่งที่เข้าไปมีความสัมพันธ์ด้วย เธอต้องรับผิดชอบดอกกุหลาบของเธอนะ เข้าใจไหม ไอ ขุนน้อยของฉัน หมาจิ้งจอกเอ๋ยปิดท้ายอย่างอะไรอาวรณ์ในท้ายที่สุด ฉันต้องรับผิดชอบต่อดอกกุหลาบเพียงดอกเดียวของฉัน ขุนน้อยกล่าวทวนอีก เพื่อย้ำตัวเองให้หวนรำลึกเรื่องราวที่นี่ให้ได้มากที่สุด